สำหรับออนไลน์คอร์สบทนี้ครับเราจะมาคุยกันโดยตรงในกระบวนการปรับปรุงคุณภาพของสัญญาณเสียงครับทำอย่างไรให้สัญญาณเสียงที่มาจากไมโครโฟนหรือแหล่งอื่นเนี่ยมันมาแบบสวยๆครับไม่มีเสียงซ่าให้รำคาญใจ หรือว่าไม่แตกพร่าจนไม่สามารถนำไปใช้งานได้นั่นเองครับ สำหรับคนที่สงสัยครับว่าไอ้เสียงซ่า แบบนี้เนี่ยมันมาจากไหนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแต่ผมอยากจะโชว์ example จริงๆให้คุณได้ชมกันก่อนครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าขณะนี้เนี่ยครับเสียงของผมเนี่ยมันก็ดังเท่าเดิมแต่ว่ามันมี noise ซ่าเข้ามาครับมันเกิดจากการที่สัญญาณจากไมโครโฟนซึ่งจับเสียงของผมอยู่เนี่ยมันถูกปรับปรุงคุณภาพสัญญาณน้อยเกินไปครับก่อนที่จะถูกส่งเข้าไปในระบบบันทึกนั่นเองครับ ทีนี้ครับแล้วเสียงแตกจะเป็นอย่างไร เสียงแตกก็เป็นประมาณนี้แหละครับกลับด้านกันครับสัญญาณเนี่ยถูกปรับปรุงคุณภาพเยอะเกินไปก่อนส่งเข้าระบบบันทึกนั่นเอง อ่ะ ผมเชื่อว่าเสียงเมื่อกี้เนี่ยน่าจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อยครับเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยดีกว่า เรื่องของเสียงแตกเนี่ยครับเราจะไม่คุยกันแตกคือแตกครับจะแตกในกระบวนการปรับปรุงคุณภาพสัญญาณหรือจะไปแตกในกระบวนการประมวลผลเสียงอันนี้แตกคือแตกครับแต่เสียงซ่าเนี่ยครับมันแบ่งออกมาได้เป็นสองชนิดด้วยกันครับชนิดที่หนึ่งครับก็คือ self noise self noise ในที่นี้ครับเป็นเสียงที่เกิดจากต้นทางเองครับเช่นไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย Rode ตัว Broadcaster ซึ่งเป็นไมโครโฟน broadcast เกรดดีพอสมควรเลยครับมันก็จะมีเสียงซ่าเบาๆนิดนึงครับซึ่งผมเชื่อว่าคุณไม่น่าจะได้ยินเพราะว่ามันน้อยมากๆแต่ถ้าเราใช้ไมโครโฟนคุณภาพต่ำๆเกรดต่ำๆเนี่ยเสียงซ่ามันมาจากตัวไมโครโฟนได้สบายๆเลยครับ แบบนี้เนี่ยครับเราจะไม่สามารถแก้ไขในกระบวนการปรับปรุงคุณภาพสัญญาณได้ต้องปล่อยมันไปครับแล้วค่อยไป process ต่อทีหลังในกระบวนการทุ้มกลางแหลมหรือประมวลผลเสียงรูปแบบอื่นนั่นเองครับ แต่เสียงซ่าแบบที่สองครับจะเป็นเสียงซ่าซึ่งเกิดจากการขยายผมจะทำให้คุณดูครับตอนนี้ครับในมือผมครับ คือมิกเซอร์ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู ซึ่งเป็นมิกเซอร์ที่ผมเนี่ยแนะนำให้กับลูกค้าตลาดออนไลน์คอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าขนาดเนี่ยมันโอเคเลยครับรับไมค์ได้สี่ตัวมีรูเสียบอื่นๆอีกพอสมควรผมจะเร่งเสียง ช่องหนึ่งช่องสอง แล้วก็ เร่ง gain ด้วย โชะ ประมาณนี้เลยครับ คุณจะได้ยินเสียง โผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับเมื่อเราเร่งเกณฑ์เยอะเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงซ่าเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้เนี่ยครับ มันเกิดได้จากอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งเลยครับ มันเกิดจากที่ว่าต้นทางเนี่ยหรือไมโครโฟนหรือสัญญาณใดๆมันอ่อนเกินไปครับที่ตัว preamp ของมิกเซอร์หรืออุปกรณ์บันทึกเสียงพกพาที่จะสามารถเร่งมันหรือปรับปรุงขึ้นมาได้โดยที่ไม่มี noise นั่นเองครับวิธีแก้ไขเนี่ยมันก็มีเราก็ต้องหา preamp มาคั่นตรงกลางก่อนปรับปรุงขึ้นมาสักนิดหนึ่งก่อนครับแล้วค่อยผลักต่อเข้าไปแต่การที่เราจะเลือกหา preamp ขึ้นมาสักตัวหนึ่งก่อนหน้าเนี่ยคุณต้องดูค่า noise ของ preamp เองด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอ noise เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ไม่ใช่เรื่องสนุกเลย ทีนี้ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าโอเคเรื่อง noise เรื่องของเสียงซ่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างในออนไลน์คอร์สบทนี้เราจะโฟกัสที่ amplification noise หรือ noise ที่เกิดจากการขยายสัญญาณที่ไม่เหมาะสมนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับคือเรื่องของ วี ยู meter ครับ วี ยู meter คืออะไรมันคืออันนี้ครับอันนี้เลยครับเนี่ยครับที่เป็นมิเตอร์ตรงนี้ผมจะลองปล่อยสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับไฟขึ้นมาแล้วครับ ไฟตรงนี้เนี่ยครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันจะกระพริบไปกระพริบมาใช่ไหมครับเมื่อมีเสียงวิ่งเข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเข้าใจได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยครับถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นเลยว่ามิเตอร์ของ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู ตัวนี้เนี่ย ขีดศูนย์ครับคือขีดสีส้มและอยู่ตรงกลางครับอันนี้เราจะเรียกมันว่า วี ยู meter แบบอนาล็อก แต่ในเวลาเดียวกันครับอุปกรณ์งานเสียงมืออาชีพอีกหลายตัวครับซึ่งเป็นดิจิตอลมันจะมีลักษณะของมิเตอร์อีกแบบหนึ่งครับตามรูปที่คุณเห็นเลยครับมันจะเป็นศูนย์ ดี บี ที่หัวสุดครับเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณไม่มีที่เหลือที่จะรองรับการสวิงของเสียงแล้วถ้าเกิดมันกระพริบไปถึงตรงนั้นนั่นเอง ความแตกต่างของทั้งสองตัวมันก็มีครับคือฝั่งอนาล็อกเนี่ยมันจะบ่งบอกว่า ถ้าเกิดผมเนี่ย ประมวลผลสัญญาณเสียงหรือปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงให้มันอยู่แถวๆขีดศูนย์เพิ่มขึ้นไปได้บ้างครับแบบนี้ครับหรือว่าลดลงมาได้บ้างให้อยู่ในจุดที่เป็นสีเขียวและสีเหลืองผมปลอดภัยครับเสียงที่ได้ส่วนใหญ่จากการปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงเนี่ยมันก็จะแทบไม่มี noise แล้วก็ไม่แตกพร่าอย่างแน่นอนนั่นเองครับแต่ในฝั่งของดิจิตอลเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามีขีดสีเหลืองแล้วก็มีขีดสีเขียวเช่นเดียวกันใช่ไหมครับหลักการเนี่ยถ้าเรามองจากสีมันเป็นอันเดียวกันเลยครับ ย้ำอีกครั้งครับสีเขียวแปลว่ามีสัญญาณสีเหลืองแปลว่าคุณยังโอเคอยู่แต่ถ้าสีแดงเมื่อไหร่คุณกำลังซวยครับตามนี้นะครับทีนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามิเตอร์ของดิจิตอลและมิเตอร์ของอนาล็อกเนี่ยศูนย์อยู่คนละตำแหน่งกันแล้วไอ้จุดอ้างอิงเนี่ยที่มันจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองโลกเนี้ยมันอยู่ตรงไหน คำตอบง่ายมากครับ ตำแหน่ง ศูนย์ ดี บี ของอนาล็อกตรงนี้ครับ จะเท่ากับลบ สิบแปด ดี บี Full Scale บนมิเตอร์ของอุปกรณ์ดิจิตอลซึ่งเป็นอุปกรณ์งานเสียงมืออาชีพนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าผมเร่งเสียง ให้มีความแรงของสัญญาณอยู่ที่ประมาณขีดศูนย์ มันควรที่จะแสดงในอุปกรณ์เสียงดิจิตอลอยู่ที่จุดประมาณลบ สิบแปด ดี บี Full Scale ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือวิธีในการทาบเบื้องต้นครับ และเรามาดูกันต่อครับว่าไอ้มิเตอร์ตรงนี้ลบ สิบแปด เท่ากับ ศูนย์ ดี บี เนี่ย มันทำอะไรได้ และอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าศูนย์อย่างแท้จริงในฝั่งของการปรับปรุงคุณภาพสัญญาณ ทีนี้ครับผมอยากให้คุณดูบนตัวมิกเซอร์ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู ครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าบน volume ของมันเนี่ยครับ มันจะมีขีดลูกศรสีขาวอยู่เสมอเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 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 มีสีขาวกำกับอยู่เสมอครับ ตัว เอฟ เอ็กซ์ Send นี้ก็ใช่ครับ อันนี้คือการส่งสัญญาณไปหา Effect นะครับ หรือจะส่งไปข้างนอกก็ได้ตามที่ผมได้เคยอธิบายเอาไว้ในบทก่อนหน้านี้ มันก็มีขีดเห็นไหมครับ มีขีดตรงนี้ครับ ขีดตรงนี้ครับ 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 มีขีดเยอะแยะไปหมดเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดศูนย์ครับ ในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพสัญญาณ หรือเรียกกันว่า Unity นั่นเองครับคำว่า Unity ในที่นี้คืออะไร สมมติครับสมมติ สมมติว่าผมเนี่ยเอาสัญญาณปล่อยเข้าไปในรู Input ครับ ซึ่งมี gain สำหรับปรับปรุงคุณภาพสัญญาณแบบนี้ อันนี้คือผมโมเมนะครับ คุณอย่าทำตามนะฮะ หัว อาร์ ซี เอ ยัดอันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วผมเร่ง gain ขึ้นมาครับ เท่าไหร่ก็ว่ากันไป สมมุติครับ สมมุติ สมมุติว่าผมเนี่ยต้องการส่งสัญญาณเสียงครับ ไปที่เอฟเฟกต์ครับ ผมก็หมุนมาตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าขีดของตัว knob ตรงนี้เนี่ย มันไปอยู่แถวแถวไอ้ลูกศรอันนี้ นั่นแปลว่าความแรงของสัญญาณที่เร่งหรือถูกปรับปรุงขึ้นมาจากไอ้ knob ตรงนี้ มันจะวิ่งเข้าหาเอฟเฟกต์ตรงๆเลยโดยที่ไม่มีการเพิ่มหรือลดทอนใดๆทั้งสิ้นครับ มันก็ผ่านไปเลยครับ หลังจากกระบวนการตรงนี้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเร่งมากขึ้น มันก็จะมีการทำให้สัญญาณเนี่ยแรงมากขึ้นเมื่อเทียบกับตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าผมเร่งให้มันเบาลง เอ๊ะ ต้องผ่อนให้มันเบาลงสิ มันก็จะทำให้สัญญาณจากตรงนี้เนี่ยครับ เมื่อวิ่งมาถึงตรงนี้ถูกลดทอนให้เบา หรือว่าให้อ่อนลงด้วยนั่นเองครับ นี่แหละครับก็คือเรื่องของ Unity ครับ สำคัญอย่างไร สำคัญสิครับ เวลาที่คุณเอาสัญญาณขาเข้าใดๆมาเสียบกับอุปกรณ์บันทึกเสียงพกพา หรือว่าเอามาเสียบกับมิกเซอร์ หรือเอาไปเสียบกับอุปกรณ์เสียงมืออาชีพใดๆ วิธีที่ดีที่สุดครับในการที่ได้มาซึ่งเสียงที่ไม่มีเสียงซ่าและไม่แตกพร่าก็คือเราบิด volume ในส่วนที่เราต้องการให้ไปอยู่ที่ Unity ก่อนเสมอครับ แล้วคุณ ก็ค่อยเอาสัญญาณมาเสียบลงไป ซึ่งในกรณีนี้ครับ ผมก็จะเอาสัญญาณเดิมนั่นแหละครับ มาเสียบลงไป และเนื่องจากว่า สัญญาณที่เข้ามาในนี้เนี่ยมันแรงเกินไปครับ จนอยู่ในขีดสีแดง มันก็จะมีปุ่มเล็กๆครับสำหรับมิกเซอร์ Yamaha ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า attenuation ผมกดลงไปครับ มันก็จะ drop ลงอยู่ในจุดที่เราสามารถทำงานได้แล้วนั่นเองครับ ผมก็จะเร่งขึ้นมาครับปึ๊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 บเห็นไหมครับ นี่แหละครับก็คือจุดที่เราสามารถบันทึกเสียง หรือว่าเก็บเสียงจากไมโครโฟนหรือแหล่งอื่นได้โดยที่ปราศจากเสียงซ่า หรือมันอาจจะมีครับแต่น้อยมากๆครับ แล้วก็ไม่แตกพร่านั่นเองครับ เสียงตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นครับ จะเป็นเสียงพูดหรืออะไรก็ได้อย่างในกรณีนี้ครับ ผมใช้ sine wave หนึ่งกิโลเฮิรตซ์มันจะเป็นเสียงตืดแบบนี้ เอามาเป็นตัวกำหนดเรื่องของความแรงสัญญาณให้คุณเห็นนั่นเองครับ เพราะมันมีความคงที่ดีครับ ทีนี้ครับทีนี้มันก็มีคำถามยอดฮิตโผล่ขึ้นมาครับว่าในกรณีของเสียงที่ปล่อยออกไปเนี่ย ที่ตำแหน่งมิเตอร์ใดๆก็ตาม เสียงที่ออกไปทางลำโพง studio monitor หรือเสียงที่ออกมาทางหูฟังมันจะดังขนาดไหน มีวิธีในการเปรียบเทียบไหมคำตอบคือไม่มีนะครับ คือมาตรวัดตรงนี้เนี่ยครับทั้งหมดเลยเนี่ย มันเอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่เสียงยังคงอยู่ในรูปแบบสัญญาณทางไฟฟ้าทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าถ้าเสียงเนี่ยมันปล่อยออกไปหาลำโพง หรือหูฟังซึ่งมันแปลงกลับมาเป็นพลังงานกลเมื่อไหร่ คุณจำเป็นที่จะต้อง mark ตำแหน่ง volume ของอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยตัวเองครับ สมมติครับสมมติสมมติว่าตอนนี้เนี่ยครับเสียงส่วนใหญ่ของผมเนี่ยสวิงไปมาอยู่ที่ประมาณบวกหกแล้วก็ลบหก ดี บี แถวนี้นะครับ ผมโอเคละ ผมต้องการที่จะเปรียบเทียบครับว่าเราฟังในหูฟัง studio monitor หรือในลำโพง studio monitor แล้วเนี่ยมันควรจะดังขนาดไหน ผมก็เร่งเสียงมันขึ้นมาครับ ได้ยิน หนึ่ง เค ผมไหมครับ คุณเร่งขึ้นมาให้อยู่ในจุดที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกโอเคว่าอ่ะตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่อุปกรณ์ของฉันทำงานได้เต็มที่ไม่ซ่าไม่พร่าหูฟังฉันจะดังประมาณนี้ลำโพงมอนิเตอร์ฉันจะดังประมาณนี้แล้วคุณก็ mark ตำแหน่งลงไปเลยครับคุณจะเขียนลงไปตรงนี้ก็ได้ครับหรือคุณจะมีลูกศรแปะลงไปก็ได้เพราะอย่างที่บอกครับมาตรวัดตรงนี้ใช้ได้เฉพาะในกรณีที่เสียงยังคงอยู่ในรูปแบบสัญญาณทางไฟฟ้าเท่านั้นถ้ามันถูกแปลงกลับครับให้กลายไปเป็นพลังงานกลคุณต้อง mark ตำแหน่งที่คุณต้องการด้วยตัวเองครับ สำหรับ part นี้ครับมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเปรียบเทียบมิเตอร์ระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลคุณจำได้ใช่ไหมครับว่าที่ตำแหน่ง ศูนย์ ดี บี บนมิกเซอร์อนาล็อกเนี่ย มันควรจะเท่ากับลบ สิบแปด ดี บี Full Scale บนมิเตอร์ของอุปกรณ์เสียงมืออาชีพซึ่งเป็นดิจิตอล ทีนี้ครับทีนี้ถ้าคุณสังเกตต่อดีๆครับมิเตอร์ของตัวมิกเซอร์ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู เนี่ย มันไปสุดที่บวก สิบ เดซิเบลครับ แต่บวก สิบ ในที่นี้เนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่ามันต้องสูงขึ้นไปกว่าบวก สิบ กี่ ดี บี แล้วมันค่อย peak วิธีที่เราจะทำต่อไปนี้ครับ คือการเปรียบเทียบ headroom อย่างละเอียดระหว่างฝั่งอนาล็อกและดิจิตอลครับ ผมก็จะเริ่มตามกระบวนการปกติครับ ที่เราทำกันเป็นประจำก็คือทุกสิ่งทุกอย่างครับ อยู่ที่ Unity ให้หมดเลยครับ ตามนี้ครับ ผมขอใช้แค่ Channel เดียวพอ ผมจะเร่งเสียงขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนแตะขีดศูนย์โชค คุณจะเห็นเลยครับในซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับ สัญญาณเสียงที่มันรับมาได้จากมิกเซอร์ เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู Yamaha เนี่ย มันไม่ได้เป๊ะอยู่ที่ลบสิบแปดครับ ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ขีดนี้มันไม่ได้อยู่นะครับ ของจริงมันไปอยู่แถวนี้ครับ มันมีระยะครับ ซึ่งต่างกันประมาณสัก สี่หรือห้าเดซิเบลได้นะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเร่งสัญญาณขึ้นอีก เร่งให้มันไปถึงจุด peak สีแดง แล้วถอยลงมาเล็กน้อย แดงละอัดถอยนะครับ คุณก็จะเห็นเลยครับว่าในจุดดังกล่าวเนี่ย ฝั่งของดิจิตอลครับ มันจะเห็นสัญญาณที่ยังเหลือพื้นที่ให้สวิงได้อีกประมาณ ห้า หรือ หก เดซิเบล แต่ในทางกลับกันครับ ในฝั่งอนาล็อกของมิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยไม่เหลือแล้วนั่นเองครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นประจำนะครับ อุปกรณ์ใดๆที่มีทั้งฝั่งอนาล็อกและดิจิตอลในตัว ไม่ว่าจะมีราคาแพงขนาดไหน ล้วนมีความไม่ตรงกันของความแรงสัญญาณระหว่างสองโลกนี้เสมอนั่นเองครับ มิกเซอร์ที่ดีๆหน่อยเนี่ยมันก็จะ match หน่อยอย่าง Yamaha ตัวนี้ครับค่อนข้าง match แล้วครับ ถ้าเราพูดถึงมิกเซอร์ซึ่งมี ยู เอส บี Interface ในตัวราคาถูกๆ แบรนด์ที่เราไม่ค่อยรู้จักกันเนี่ยมันก็จะต่างกันทีครับ มีบางตัวครับเกิน สิบ ดี บี ด้วยซ้ำ อัดเสียงเข้าไปแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยมองแล้วดูว่ามันปกติดี แต่พอเข้าคอมพิวเตอร์ไปแล้วเนี่ยหรือ live stream ออกไปแล้ว แล้วมีการเร่งสัญญาณขึ้นอีก มันก็มีเสียงซ่าตามมานั่นเองครับ ในเมื่อจุดสุดของมิกเซอร์ตัวนี้ในฝั่งอนาล็อกอยู่ที่ตำแหน่งนี้ เมื่อเทียบกับฝั่งของดิจิตอลซึ่งเหลือพื้นที่อีกประมาณ ห้า เดซิเบล คุณจะทำอย่างไรครับ เพื่อให้ได้อัตราส่วนของเสียง noise ที่ต่ำและยังไม่แตกพร่า ง่ายนิดเดียวครับ แทนที่เราเนี่ยจะ process สัญญาณเสียงทุกอย่างที่ความแรงประมาณนี้ เรา process เพิ่มขึ้นมาครับ สักประมาณ ห้า หรือ หก ดี บี ก็คือที่ประมาณนี้นั่นเองครับ กลับมาดูที่หน้าจอใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาวนเวียนอยู่แถวๆลบ สิบแปด ดี บี full scale แล้วนั่นเอง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง straight forward มากๆ แค่บวกลบเลขกันง่ายๆ แค่นั้นเองครับ คราวนี้ครับผมก็จะปล่อยเพลงเข้าไปครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ค่อยๆ เร่งปรับปรุงคุณภาพสัญญาณไปเรื่อยๆครับ เราจะเห็นเลยครับว่า ในตำแหน่งประมาณ ศูนย์ ดี บี บน วี ยู meter ฝั่งอนาล็อกซึ่งเป็นสีส้มตรงนี้เนี่ยหรือสีเหลือง มันจะสวิงกว่าลบ สิบแปด ดี บี full scale เล็กน้อยในฝั่งของดิจิตอลครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ตอนปล่อย sine wave ตืดเนี่ยมันยังน้อยกว่าเลย ส่วนหนึ่งครับเป็นเพราะว่าการตีความมิเตอร์ของทั้งสองฝั่งแตกต่างกันครับ แล้วก็อย่างที่สองครับก็คือมิเตอร์ในฝั่งของอนาล็อกเนี่ยมันจะเชื่องช้ามากกว่าฝั่งของดิจิตอลอยู่แล้วนั่นเอง ฝั่งดิจิตอลเนี่ยมันสามารถ average ได้อะไรได้ ดังนั้นครับเวลาที่คุณ sync ด้วย sine wave หนึ่ง เค ตืดเนี่ยครับให้ฟังหูไว้หู ให้ขยับลงมาครับ แล้วใช้เสียงปกติเปิดเข้าไปเพื่อเทียบอีกทีด้วย อย่างในกรณีนี้เนี่ยครับผมก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่า เมื่อเสียงเนี่ยมันอยู่แถวๆประมาณ ศูนย์ ดี บี บน วี ยู meter Analog มันก็สวิงอยู่ใกล้เคียงลบ สิบแปด ดี บี full scale บนฝั่งดิจิตอลแล้ว ซึ่งผมมองว่ามันจบแล้วครับ มิกเซอร์ตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง offset อะไรทั้งนั้นสบายมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอสถานการณ์แบบข้างต้นครับ ที่ว่าฝั่งของดิจิตอลเนี่ยมีที่เหลือจริงๆ แม้ว่าหลังจาก sine wave คุณปล่อยเสียงเพลง หรือปล่อยอะไรเข้าไปแล้ว ผมก็บอกคุณเลยครับว่าก็ให้คุณ mix หรือว่าปรับปรุงคุณภาพสัญญาณชดเชยขึ้นไปครับ ตามความต่างตรงนั้นแค่นั้นเองครับ แล้วก็จบกันครับ สำหรับออนไลน์คอร์สบทนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นั่นแหละครับ แล้วก็ในบทหน้าครับ เราจะมาคุยกันในส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือทุ้มกลางและแหลมครับ สวัสดีครับ